ในฐานะวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับผมก็ถือว่าผมมีความสุขผมคิดว่าผมสามารถเอาวิทยาศาสตร์ที่ผมเรียนมาเนี่ยมาช่วยตอบโจทย์มาช่วยแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติได้ผมถือว่าตรงนั้นเป็นความสุขของผม ผมรู้จักทุนพสวทก็จากประกาศจากโรงเรียนตอนนั้นเรียนที่ภูเก็ตวิทยาลัยเราก็ไปดูหน้าห้องแนะแนวว่าในห้องแนะแนวเขาจะมีทุนอันนั้นทุนอันนี้ก็สอบดูจำได้ว่าเพื่อนๆสอบกันทั้งห้องเลยแล้วก็มาจากโรงเรียนอื่นด้วยเต็มกันไปหมดนะฮะตอนที่ผมได้รับหนังสือจากสสวทว่าผ่านการสอบข้อเขียนเนี่ยยังจำความรู้สึกได้เลยว่าผมเอาหนังสือจดหมายฉบับนั้นมาที่โรงเรียนแล้วก็ใส่กระเป๋าเอาไว้ไม่กล้าหยิบให้ใครดูรอจนกว่าเพื่อนคนอื่นซึ่งผมคิดว่าเก่งเก่งมากๆเนี่ยน่าจะสอบติด แล้วให้เขาพูดก่อนแล้วผมก็พูดว่าผมก็ได้เหมือนกันแต่ว่าพอมาถึงจริงๆพอมาถึงตอนบ่ายๆสักใกล้จะเลิกเรียนแล้วไม่มีใครพูดสักคนหนึ่งเลยผมก็เลยมาสะกิดเพื่อนข้างๆที่สนิทกันมากนะฮะว่าเนี่ยได้หนังสือจากสสวทเรื่องสอบทุนพสวทผ่านทั้งภาคใต้จะมีแค่5คนเท่านั้นเองก็มีผมแล้วก็มีเพื่อนๆอีก4คนซึ่งมาจากต่างโรงเรียนหลังจากรับทุนนะครับก็ตามกำหนดก็คือทางภาคใต้เนี่ยก็ต้องเรียนที่หาดใหญ่วิทยาลัยสมัยนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าม.ปลายเนี่ยเขาเรียนกันถ้าสมมุติว่าเป็นห้องของผมเพื่อนๆเนี่ยนะฮะก็จะเรียนแบบ ใครเรียนวิชาการเสร็จพวกก็ต้องเรียนวิชาช่างพวกเราเนี่ยมีอยู่5คนเท่านั้นนะในห้องเรียนวิชานักวิทยาศาสตร์ทำให้เรารู้ว่านักวิทยาศาสตร์คืออะไรนักวิทยาศาสตร์เป็นใครแล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยในสงขลานครินทร์เนี่ยนะครับก็คณะวิทยาศาสตร์เองก็ได้ปลูกฝังความเป็นนักวิทยาศาสตร์ให้เราเต็มที่นะฮะผมชอบประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่แล้วก็ออกไปเชิงแบบไฟฟ้าอะไรสักนิดนึงนะฮะก็ ภาควิชาฟิสิกส์ก็เป็นภาคที่สามารถตอบสนองความต้องการของผมได้เรียนปริญญาตรีมาอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีการสอบต่ออีกรอบหนึ่งว่าคนไหนบ้างที่จะมีสิทธิ์สอบไปทุนต่างประเทศมีผมได้ไปเรียนที่อังกฤษนะครับตอนนั้นก็เลือกที่จะเรียน ทางด้านออปโตอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นวิชาเชื่อมโยงระหว่างแสงกับอิเล็กทรอนิกส์เช่นอุปกรณ์อย่างเช่นเลเซอร์ไดโอดต่างๆหรือว่าการสื่อสารด้วยใยแก้วนำแสงเป็นหลักผมจบที่ University of Essex ที่เมืองโคเชสเตอร์ประเทศอังกฤษกลับมาถึงก็มาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ท่านหัวหน้าภาคก็เห็นผมเพิ่งจบมาใหม่ก็เลยชวนผมว่าให้ผมมาช่วยร่างหลักสูตรปริญญาเอกทำงานเป็นรองหัวหน้าภาคฝ่ายบัณฑิตศึกษาณขณะนั้นนะครับก็ได้ทำงานตรงนั้นอยู่สักประมาณ2ปีนะครับก็ทางสำนักวิจัยและพัฒนาเนี่ยก็ชวนผมไปเป็นรองผอ.ที่สำนักวิจัยตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนจากงานวิชาการเนี่ยมาเป็นงานวิจัยก็ดูงานวิจัยของทั้งมหาวิทยาลัยงานวิจัยของผมเองเนี่ยเนื่องจากว่าตอนที่ผมเรียนมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นงานทางไฮเทค พอเข้ามาถึงประเทศไทยเราก็ต้องประยุกต์นะครับว่าอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้งานวิจัยที่ผมทำตอนนี้เนี่ยครับเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งใช้ความรู้ที่เราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์คือคิดแทนคนนะฮะอย่างเช่นผมมีเชื้ออยู่ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถแยกแยะได้ว่านี่เป็นสายพันธุ์ไหนเพื่อที่จะใช้ในการรักษาที่ถูกต้องกับอีกงานหนึ่งก็จะเป็นงานที่ผมรักก็คืองานเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์ล่าสุดก็จะมีเรื่องของงานทางด้านยานไร้คนขับควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่เพื่อไปชี้เป้าเพื่อจะไปสอดแนมซึ่งผมก็เข้าไปมีส่วนร่วมในตรงนั้นโครงการพสวทเนี่ยมีมา 27 ปีแล้วถามว่าทำไมต้องทุนพสวทผมเชื่อว่ามีไม่กี่ทุนครับที่ดูแลวิทยาศาสตร์โดยตรงเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในทุนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าได้ประโยชน์จริงๆในเรื่องของวิทยาศาสตร์